สวัสดีค่ะ เข้าป่าเก็บเห็ดกันอีกแล้วนะคะ อ่าก่อนเก็บเห็ดนะคะ คลิปนี้จะมาแนะนำก่อนค่ะว่า อุปกรณ์เก็บเห็ดสำหรับมือใหม่นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เสื้อผ้าเลยค่ะ เสื้อผ้านะคะจะต้องแต่งให้รัดกุมนะคะ เป็นกางเกงขายาวนะคะ แล้วก็เสื้อแขนยาว แต่วันนี้มีเสื้อแขนยาวข้างในแล้วก็ใส่ทับ เพราะว่าคล้ายๆจะหนาว ถ้าเดินไปอาจจะถอดออกนะคะ ก็คือกางเกงใส่ให้รับรัดเนื้อแนบกับเนื้ออย่างนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในป่านะคะ ที่ป่าต่างประเทศนะคะ เขามีสัตว์ เขาจะมีกวาง มีกระต่ายนะคะ มีสัตว์ ทีนี้ถ้าตรงไหนมีสัตว์นะคะ เขาก็จะมีเห็บ เห็บนะคะ เห็บ ซึ่งเห็บต่างประเทศเนี่ยร้ายกาจมากนะคะ คือ คือโดยเฉพาะเห็บเนี่ยเขาจะเป็นพาหะของ อ่า พาหะของเชื้อโรคนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยพอโดนเห็บกัดแล้วก็จะแพ้เป็นผื่นใหญ่เลยค่ะ นะคะ แล้วก็จะคันบางคนนะคะ คันเป็นเดือนเลยค่ะ ต้องไปหาหมอนะคะ คือร้ายกาจมากนะ อันตรายมากนะคะ เห็บในป่าที่ต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องแต่งตัวให้รัดกุม อีกอย่างหนึ่งคือรองเท้าค่ะ รองเท้าแนะนำให้ใส่เป็นรองเท้าบูทหรือรองเท้าหุ้มข้อที่หุ้มสูงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เพราะว่า เว- อ่า เวลาเราเดินไปตาม อ่า ยอดหญ้านะคะ บางทีเห็บเขาจะเกาะตามยอดหญ้าในระดับที่สูง ถ้าเราใส่รองเท้าต่ำๆนะคะ เห็บก็จะมาเกาะตามขาเราได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือถุงมือขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปเก็บเห็ดเนี่ย บางทีอาจจะเจอเห็ดที่แบบเราไม่แน่ใจ บางคนอยากจะเก็บมา แล้วก็เนี่ยค่ะ ถุงมือจะได้ช่วยป้องกันเรานะคะ ในการเก็บเห็ดแต่ละชนิดนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือขาดไม่ได้เลยก็คือถุงนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นถุง แต่นี้ใส่ผลไม้มาด้วย เป็นถุงนะคะ ถุงพลาสติกที่เอาไว้แยก บางคนอาจจะเห็นเห็ดที่ อ่า อ่า กินได้หรือกินไม่ได้ไม่แน่ใจ ก็คือใส่ถุงแยกมา ใส่ถุงแยกเก็บไว้นะคะ แล้วก็ค่อยไปถามคนอื่นทีหลัง อย่าเก็บรวมกันไปนะคะ เพราะบางทีบางเห็นหลายๆคนก็เก็บรวมกันไป <laughs> มันก็จะมีเห็ดที่กินได้ เห็ดที่กินไม่ได้รวมกันไปสรุปคือทิ้งทั้งตะกร้าเลยค่ะ นะคะ อีกอุปกรณ์อีกชนิดก็คือมีดกับที่ปัดนะคะ จำเป็นนะคะ จำเป็นมาก เพราะว่าเราจะเอาไว้ตัดขาค่ะ พอเก็บเห็ดมาแล้วเราก็จะตัดขาออก เพื่อตัดขาทิ้งไว้ในป่าเนี่ยค่ะ เพื่อให้เชื้อนะคะ เขาอยู่ในป่าเนี่ยนะคะ แต่จริงๆ จริงๆอ่ะ เห็ดเนี่ยเขางอกจากสปอร์นะคะ อย่างเห็ดผึ้งเนี่ยเขางอกจากสปอร์ เขาไม่ได้งอกจากขา ที่ขาจะมีสปอร์อยู่นิดหน่อยนะคะ นะคะ ขาดไม่ได้คือมีดเอาไว้ตัดขา แล้วก็อันนี้เอาไว้ปัดนะคะ เป็นอุปกรณ์เก็บเห็ดนะคะ อีกอันนึงเลยค่ะ ตะกร้านะคะ ซึ่งตะกร้าเก็บเห็ดเนี่ยในหนังสือเก็บเห็ดของเดนมาร์กเขาแนะนำให้เป็น ตะกร้าหวายหรือตะกร้าเกาลัดนะคะ เพราะว่าข้างล่างเขาจะเป็นรูอย่างเงี้ยค่ะ ข้อแนะนำของเขาคือเวลาเก็บเห็ดไม่ให้เอาอะไรมาวางใต้รองใต้ก้นตะกร้านะคะ เพราะว่าเวลาคนเก็บเห็ดเดินไปทั่วป่าเนี่ยค่ะเขาต้องการให้สปอร์เห็ด มันร่วงลงพื้นแต่จริงๆเราก็ไม่แน่ใจว่าเนี่ย มันยังไม่มีสปอร์พอที่จะร่วงมันจะร่วงได้ไหมแต่เขาแนะนำมาอย่างนี้นะคะก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ นะคะอันนี้ก็ แล้วเวลาเก็บเห็ดก็จะต้องรู้จักชนิดเห็ดนะคะเนี่ยถ้าไม่แน่ใจก็นี่เลยค่ะ เก็บเอาไว้ไปถามก็คือต้องแยกไปนะคะ โอเคตอนนี้อุปกรณ์เราก็พร้อมแล้วอ้อ ลืมไม่ได้เลยค่ะ อุปกรณ์อีกสามชนิด อีกชนิดหนึ่งก็คือมือถือ แนะนำเลยค่ะต้องชาร์จแบตให้เต็ม เพราะเราก็ไม่รู้หรอกเวลาเข้าป่ามานะคะจะเก็บเห็ดเพลินมาก เดินเข้าไปลึกๆเลยค่ะก็จะอาจจะหลงทางหรือหลงกับเพื่อนมือถือก็เป็นสิ่งจำเป็น ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดค่ะมีอีกน้ำกับอาหารขนมค่ะเป็นขนมขบเคี้ยวหรือเป็นถั่ว ก็เหมือนเดิมค่ะไม่มีใครรู้อนาคตนะคะบางทีอาจจะเก็บเห็ดเพลินไปนะคะเดินไปในป่าเหนื่อยนะหลงทางกับเพื่อนหรือว่าหลงป่าก็อาจจะเป็นได้คือ โดยส่วนตัวด้วย น้ำกับขนมก็จำเป็นขนมที่แนะนำนะคะวันนี้อ๋อไม่ได้ให้ดูอันนี้ค่ะขนมนะคะแนะนำเป็นพวกถั่วค่ะ อันนี้เป็นเป็นอ่าอัลมอนด์นะคะกินไปกินไปบ้างแล้วตอนนั่งรถมา เพราะอ่าถั่วเขาจะให้พลังงานสูงคนที่เดินเก็บเห็ดเนี่ย จะจะเหนื่อยนะคะบางทีเดินนานๆจะเหนื่อย กว่าจะออกจากป่าได้อย่างเงี้ยหมดแรง ถ้าคุณพก ถั่วไปด้วยเนี่ย คุณจะมีพลังงานเพิ่มขึ้นมาเก็บเห็ดต่อได้เลยค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วงั้นเราไปเก็บเห็ดกันเลยค่ะ